วันนี้นะคะตัวเลขข้อมูลโควิด -19 ให้ทีมงานได้เอาขึ้นมานี่เลย 4,912 ค่ะ
วันนี้มากกว่าเมื่อวาน 4,000 กว่าก็จริงนะ 4,000 เป็นวันที่3นะแต่ว่าเป็น 4,000 ปลายเลยนะวันนี้ใช่ไหม
เหมือนลดลงจากเมื่อวาน59คนค่ะพี่ถนอมเมื่อวานนี้
หรือเมื่อวานมากกว่า
4,971 วันนี้ 4,912 นิดเดียวนะคะแต่ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นก็คือตัวเลขที่หายป่วยนะคะวันนี้ตัวเลขหายป่วยเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน
ลดลงมานิดหนึ่งนะ
442 ก็คือ 5,844 ค่ะแล้วก็วันนี้เสียชีวิตเท่ากับเมื่อวานนะคะ33 คนค่ะทำให้ตัวเลขสะสมนะคะของผู้ติดเชื้อตั้งแต่ 1 เมษายนนะคะ 2,101,778 รายค่ะแล้วก็หายป่วยสะสมนะคะ 2,009,574 ส่วนรักษาตัวอยู่ของวันนี้นะคะ 72,761 ส่วนเมื่อวานนี้รักษาตัวอยู่คือ 73,726 ค่ะ นี่เป็นข้อมูลส่วนเรื่องของ ATK คุณผู้ชมก็ยังมองข้ามไม่ได้นะคะตัวเลขของ ATK วันนี้ก็ยังถือว่าสูงอยู่นะคะ 1,646 ค่ะก็คือติดเชื้อเข้าข่ายทำให้ตัวเลขสะสมของ ATK ไปที่ 348,755 คนค่ะ
มีตัวเลขของเมื่อวานนะครับขึ้นมาดูหน่อยครับ
ค่ะ ของเมื่อวานนี่เลยของเมื่อวาน
น้องจิมมี่ดูซิเมื่อวานนี้ตัวเลขก็
อันนี้ของทั่วโลกนะคะ
263 ล้านแล้วนะครับตัวเลขกลมๆนะครับและติดเชื้อกันทั้งโลกนี่กลับมาที่
ค่ะ
600,000 กว่านะครับนี่ถือว่าเป็นช่วงที่มากที่สุดครั้งหนึ่งเลยนะ
660,000 ค่ะ
662,441 รายนะครับสหรัฐอเมริกาติดเชื้ออยู่ 120,000 เสียชีวิต 1,633 นะครับอังกฤษติดเชื้อ
33
48,000 นะครับเสียชีวิต171รัสเซีย 32,000 เสียชีวิต 1,226 นะครับตุรกี 2,200 นะครับ
ตุรกี
แล้วก็ฝรั่งเศส 49,000 ประเทศเยอรมนี 71,887 นะครับที่ติดเชื้อกันอยู่เยอะๆนะครับ
ค่ะ โปแลนด์เมื่อวานนี้ก็ 29,000 นะคะพี่ถนอมเสียชีวิต570 ค่ะ
ครับ แล้วก็ทางเอเชียของเราก็เริ่มจากที่มาเลเซียนะมาเลเซีย 34,474 เฮ้ย
มาเลเซีย 5,000 ค่ะพี่ถนอม
โทษ ที อันนั้นตัวเลขรวมตายเขานะเขาตายไป 34,474 แล้วนะแต่ว่าติดเชื้อนี่ 5,439 ญี่ปุ่น
5,439 ค่ะ ค่ะ เมื่อวานนี้ จ้าเสียชีวิต 49
83 นะครับเวียดนาม 14,508 นะครับเมียนมา 423 เกาหลีใต้ 5,120 เกาหลีใต้นี่สูงสุดในรอบหลายเดือนมานะครับในรอบปีเลยก็ว่าได้
ค่ะ ค่ะ
สิงคโปร์ 1,324 กัมพูชา 26 จีน 113 113ของจีนนี่ถือว่าสูงมากนะครับ
แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะเมื่อวาน
เมื่อเทียบกับว่าเขาเสียชีวิตหลักสิบนะปกติไอ้โทษทีนะติดเชื้อหลักสิบนะ
ค่ะ
นี่113นะ ติด113ในจีนจะมีมาตรการยังไงเนี่ยนะครับลาว
ค่ะ
1,425 ครับ นะแล้วก็ เมื่อวานนี้ทางองค์การอนามัยโลกนะครับก็เตือนมาตรการสกัดโอไมครอนตอนนี้เขาใช้คำว่าโอมิครอนแล้วนะ นี่ปกติเนี่ยทางสบคใช้โอไมครอนมาตลอดนะ
ค่ะ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นโอมิครอนแล้วนะครับ องค์การอนามัยโลกเตือนมาตรการสกัดโอมิครอนแบบเหวี่ยงแหเสี่ยงเจอปิดข้อมูลในอนาคต
ค่ะ
องค์การอนามัยโลกเตือนว่าคำสั่งห้ามเดินทางแบบศาสตร์กระจายแบบเหวี่ยงแหจะไม่ช่วยป้องกันการระบาดระหว่างประเทศของโรคติดต่อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนแม้หลายสิบประเทศประกาศใช้มาตรการดังกล่าวแล้วก็ตามแม้กำหนดให้เชื้อไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนเป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลแต่องค์การอนามัยโลกชี้ว่าคำสั่งห้ามเดินทางแบบเหวี่ยงแหจะสร้างภาระอันหนักหน่วงต่อชีวิตและการดำรงชีวิตของผู้คน ทั้งยังทำให้หลายประเทศไม่มีแรงจูงใจรวมทั้งขาดความกระตือรือร้นในการรายงานและแบ่งปันข้อมูลด้านระบาดวิทยาและลำดับทางพันธุกรรมของเชื้อไวรัส จึงเสนอประเทศสมาชิกนะครับใช้มาตรการลดความเสี่ยงอย่างเป็นสัดส่วนและสมเหตุสมผลตามกฎอนามัยระหว่างประเทศสำหรับประชาชนผู้ที่รู้สึกไม่สบายหรือมีความเสี่ยงอาการรุนแรงรวมถึงผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปหรือผู้มีโรคประจำตัวหัวใจมะเร็งเบาหวานเป็นต้นควรเลื่อนแผนการเดินทางออกไปก่อนก็คือคนเสี่ยงอะ
ค่ะ ก็คือเตือนนะคะสำหรับการเดินทางบางคนวางแผนจะไปเที่ยวสิ้นปีอย่างเงี้ยนะคะพี่หนอม
คือประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ประเด็นอยู่ที่ว่า เชื้อโควิดสายพันธุ์ตอนนี้ต้องพูดว่าโอมิครอนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เป็นที่รู้แล้วกันนะว่าโอมิครอนกับโอมิครอน
อืม ค่ะ
เชื้อสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ย พบที่ประเทศแอฟริกาใต้ ทวีปแอฟริกา
อืม
ประมาณวันที่ 18 พฤศจิกายน โดยคุณหมอคุซี่ เป็นประธานสมาคมแพทย์ ของแอฟริกาใต้ เขาไปสังเกตพบผู้ชายคนหนึ่งมีอาการป่วยโควิดนี่แหละ
ค่ะ
แต่ว่าเขาป่วยไม่เหมือนคนอื่น
ยังไงคะ
มีอาการไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นทั่วๆไปเขาจะอาการเหมือนกัน
อืม
แต่คนนี้มันผิดไปจากคนอื่น นะครับก็คือมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเป็นอยู่ 2-3 วันแล้วอาการก็ดีขึ้น
ค่ะ
ไม่ไอ แค่คันคอ
อืม เหมือนอาการน้อยใช่ไหมคะเออ
ไม่ไอแค่คันคอใช่ใช่ใช่ แล้วก็จมูกก็ได้กลิ่นลิ้นก็รู้รสเอาก็ไม่เหมือนคนอื่นอีก
ปกติเลย อา
เอานี่คุณเป็นอะไรเป็นโควิดตรวจว่าเป็นโควิด
อาตรวจว่ามีเชื้อ
อ้าวไอไหมไม่ไออะแต่คันคอ
อืม
แล้วก็มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
ค่ะ
แล้วก็ได้กลิ่นไหมได้ลิ้นรู้รสรู้รส
อืม
เอาแล้วมันยังไงเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันก็เลยเป็นที่
เป็นเครื่องหมายคำถามขึ้นมา
สังเกตนะเป็นจุดสังเกต ทีนี้ก็ปรากฏว่าในครอบครัวของชายคนนี้ ติดกันทั้งครอบครัว แล้วก็มีอาการเดียวกัน
เหมือนคนนี้เลย
เหมือนกันแล้วก็ไม่มีใครมีอาการหนักเลย ไม่มีใครรวมถึงชายคนนี้ก็อาการไม่หนักไม่รุนแรง
ค่ะ
นะครับในครอบครัวก็ไม่หนักไม่รุนแรง
อืม
ทีนี้หลังจากนั้นก็มาเจออีกหลายคนเลย นะครับในช่วง18วันนี้ก็เจออีกหลายคนก็มีอาการเดียวๆกัน
ค่ะ อืม
เขาก็เลยรายงานเรื่องนี้ต่อองค์การต่ออะไรอะ ต่อหน่วยงานแพทย์ของประเทศเขาอะ
ค่ะ
เขาเจอในระดับ สถานพยาบาลใช่ไหม
อืม
พอเขาเจอผิดสังเกตแบบนี้เขาก็เลยเอาข้อมูลนี้รายงานต่อเหมือนกับกระทรวงสาธารณสุขเราอะ
ค่ะเหมือนแจ้งเข้าไปอืม
เขาก็รายงานใช่ พอเขารายงานเสร็จปั๊บที่สุดแล้วเขาก็ส่งข้อมูลให้กับองค์การอนามัยโลก
ค่ะ
วันที่24องค์การอนามัยโลกก็ประกาศเลยว่า เป็นที่น่าตื่นตะลึงอะถูกไหมเชื้อนี้นะ
<laughs> น่ากังวลใช่ค่ะสายพันธุ์ที่น่ากังวล
น่ากังวลใช่ไหมน่ากังวล
ค่ะใช้คำนี้ค่ะ
น่ากังวลและต่อมาพออีกวันหนึ่งก็ประกาศเป็นอะไร
เนี่ยแหละค่ะ
เสี่ยงสูงใช่ไหม
ใช่
องค์การอนามัยโลกก็เตือน
อืม
พอก็เตือนปั๊บเท่านั้นแหละครับทุกประเทศก็ปิดปั๊บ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 ปิดประตูหน้าต่างปิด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 ห้ามคนมาจากแอฟริกาและ8 ประเทศที่พบเชื้อนี้เข้าประเทศ
อืม ค่ะ
ปั๊บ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 ปิดประตูเลยนะห้ามเข้าห้ามเข้าห้ามเข้านะ
อืม ทุกคนก็
ห้ามไปด้วยนะห้ามเข้าด้วยนะ
save ตัวเอง save ตัวเองหมดเลย
save ต้องกันตัวเอง
ค่ะ
พอป้องกันตัวเองตรงนี้ปรากฏว่าประธานาธิบดีไซริลของแอฟริกาใต้แกก็โวยสิครับเฮ้ยอะไรเนี่ย
เออ
ฉันตรวจเจอเชื้อนี้และบอกให้ชาวโลกได้ทราบ
เหมือนได้เตรียมตัว
แทนที่ฉันจะมีความดีความชอบหมายถึงประเทศในพูดภาษาชาวบ้าน
อ่าใช่ใช่ค่ะ
นะบอกให้ระมัดระวังกันเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามาห้ามคนของเราไม่ให้ไปไหนมันทำให้เศรษฐกิจเขามีปัญหาเขาก็โวยนะเขาเข้าใจเขาได้นะ
อืม ค่ะ เข้าใจค่ะในมุมเขา
เข้าใจเขาอุตส่าห์พอเขาเจอปั๊บเขาก็รายงานองค์การอนามัยโลกองค์การอนามัยโลกมาเตือนพอเตือนเสร็จปั๊บห้ามคนของเขาเลย
อืม ทุกประเทศก็เริ่มอันนี้ตัวเลย
เขาก็แย่สิครับทีนี้พอมันเกิดมิติแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันจึงจะมีภาพด้านหนึ่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเอาละถ้าต่อไปนี้คุณหมอคุซี่แกยังบอกว่าเผลอๆเนี่ยนะไอ้เชื้อนี้มีอยู่ในหลายประเทศแต่ไม่รู้ด้วยซ้ำไม่ใช่เฉพาะแอฟริกาใต้ที่เจอแล้วออกมาพูดนะ
ตื่นตัวไปเลย ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อ่า
คือเนี้ยคุณผู้ชมเนี่ยจำได้ไหมไอ้ไข้หวัดสเปนนะ
อืม
ไข้หวัดสเปนอ่ะ ไข้หวัดสเปนเมื่อปี 2461 นะเมื่อ100 ปีที่แล้วนะครับระบาดอยู่ที่ไหนรู้ป่ะ
ค่ะ ที่ไหนพี่หนอม
ระบาดในปีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่ประเทศฝรั่งเศสซึ่งกำลังทำสงครามสู้รบกันอยู่อะไข้หวัดสเปนน่ะ
อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่าแทนที่จะชื่อไข้หวัดฝรั่งเศสกลายมาเป็นไข้หวัดสเปนเพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไมคะ
เพราะสื่อของสเปนเป็นคนออกข่าวจึงเรียกว่าไข้หวัดสเปน
อ้าว
มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้พอพูดถึงไข้หวัดสเปนไข้หวัดสเปนไข้หวัดสเปนเนี่ย
คนก็จะคิดว่าต้นตอจากสเปน
ต้นตอจากฝรั่งเศส ถ้าสืบสาวเล่าเรื่องสืบค้นข้อมูลเนี่ยจะรู้ว่ามันมาจากเนี่ยสงครามที่สู้รบกันในฝรั่งเศสเยอรมนีสมัย
เออ ค่ะอืม
สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ณตอนนั้นนะ
แต่ว่าทั้งหมดปิดข่าว ปิดข่าวไม่ให้โลกรู้บอกถ้าเกิดให้รู้ว่าเนี่ยขณะนี้เกิดโรคระบาดขึ้นในค่ายทหารของเราเนี่ยทหารไหนจะมีกำลังใจจะไปรบทัพจับศึกใช่ไหม่
เออ ใช่ใช ขวัญเสียเลยอ่ะ
ก็คงไม่มีก็ปิดข่าวขวัญเสียดีฟอร์มันก็ปิดข่าวสื่อสเปนออกข่าวกลายเป็นไข้หวัดสเปน
เออ อืม ซะงั้นไป
เพราะฉะนั้นพอมันมีมิติแบบนี้ขึ้นมาว่า ต่อไปนี้ถ้าประเทศไหนตรวจพบเชื้อโอไมครอน
ค่ะ
ประเทศนั้นจะมาพูดไหมว่าตอนนี้ประเทศเราเจอเชื้อนี้แล้ว
จะกล้าเปิดไหม
พอเปิดเสร็จปั๊บเนี่ยประเทศต่อไปก็บอกห้ามประเทศนี้เข้าประเทศเขา
หมายหัวไว้เลย
ห้ามมาห้ามไปถูกไหม
ค่ะใช่
เหมือนกับที่แอฟริกาใต้กับ8ประเทศ
อ่าแอฟริกาใต้อืม
แล้วก็ต่อ 8ประเทศในแอฟริกาใต้ โทษทีพูดใหม่
แปดประเทศในแอฟริกา
8ประเทศในแอฟริกา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ประเทศต่างๆในทวีปแอฟริกา <laughs> ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
โดนกันไปหมดเลย
อันนี้ก็คือถ้าสมมุติประเทศอื่นๆในทวีปแอฟริกาถ้าไม่ได้ระบุ8ประเทศนั่นคือประเทศนั้นๆจะเป็นเสี่ยงต่ำแต่8ประเทศที่อยู่ในแอฟริกาเนี่ยที่ระบุมาเนี่ยที่ระบุ8ประเทศเนี่ยก็คือเสี่ยงสูง
ครับ เสียงสูงแต่ทั้งสูงทั้งต่ำแหละนะไม่ต้องมากันเลยล่ะเฝ้าระวังเป็นพิเศษใช่ไหม
อ่า บางประเทศเขาต่อเครื่องไงพี่หนอมเนาะต้องเข้าใจตรงนั้นด้วยนะคะ
ครับใช่ใช่ นี่แหละเป็นประเด็นองค์การอนามัยโลกก็เลยบอกว่าต่อไปนี้อย่าสกัดแบบเหวี่ยงแห ช้าไปแล้วต่อย คุณนั่นแหละ <laughs> คุณองค์การอนามัยโลกเนี่ยแหละคุณพอรับเรื่องปั๊บมาประกาศคนก็ตกใจ
ช้าช้าไปช้าไปแล้วอะไรนะคะ อื
วันที่สองคุณก็ย้ำว่าเสี่ยงสูงใช่ไหม
ม ค่ะ
คนก็ตกใจก็ปิดประตูสิ
เออ
เนี่ยประสบการณ์สอนให้รู้ว่านะครับพอมันบางทีมันก็สายไปแล้ว
ค่ะ ค่ะญี่ปุ่นที่บอกว่านี่เนาะพี่หนอมเห็นว่า
นะครับคนก็กลัวกันไปแล้ว อันนี้เรื่องจริงนะผม
ล่าสุดเออ
มองว่าต่อไปนี้ถ้าพบในประเทศไหนประเทศนั้นอาจจะไม่พูดว่าเฮ้ยบ้านเราเจอแล้ว
ใช่ใช
บ้านเราหมายค่วามประเทศไหนก็ตามนะอย่างล่าสุดที่เจอเนี่ย
อืม
ซาอุดิอาระเบียก็เจอ
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาก็เจอแล้วเกาหลีใต้นี่เจอ4คนมาจาก
อืม
ทางแอฟริกาเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ทางญี่ปุ่นก็บอกว่ายกเลิกคำสั่งห้ามจองตั๋วเครื่องบินเข้าประเทศแล้วนะยกเลิกแล้วนะคะที่ก่อนหน้านี้บอกว่า <laughs> ห้ามจองห้ามเข้าใช่ตอนนี้บอกว่ายกเลิกแล้วหลังจากถูกรุมวิพากษ์วิจารณ์
ปิดเลยใช่ไหม อันนี้ผมพูดนะถ้าผมพูดอะไรไปนะถ้าใครบอกไม่เห็นด้วยกับผมก็ด่าผมได้ผมก็เป็นคนอย่างเงี้ยนะ
ยังไงคะพี่หนอม
คือผมพูดในเชิงวิเคราะห์นะ
อืม
เพราะว่าที่ฟังจากคุณหมอคูซี่คนที่เจอเชื้อนี้เป็นคนแรกๆเนี่ยคนแรกเนี่ยแล้วเปิดเผยเรื่องนี้นะ
ค่ะ อืม
แล้วก็รวมถึงทางหมอไทยปลัดกระทรวงสาธารณสุขอธิบดีกรมการแพทย์คุณหมอทวีสินใครต่อใครหรือชาวโลกที่ก็ออกมาพูดถึงอาการของเชื้อตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ยังไม่พบว่ารุนแรงนะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่พบว่ารุนแรงนะเทียบกับเดลต้าที่มันแรงและทำให้หายใจไม่ออกออกซิเจนลดเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับนี่มันแรงสุดแล้วเดลต้ามันแรงสุดแล้วแล้วถ้าเชื้อตัวนี้เนี่ยนะครับตอนนี้เท่าที่พบขณะนี้รายงานตัวเลขตรงกันก็คือข้อมูลตรงกันคือว่ามันไม่ได้รุนแรง
อืม
มากนักเมื่อเทียบกับเดลต้าเดลต้าแรงกว่าเยอะ
ค่ะ ใช่
ฆ่าชีวิตผู้คนไปทั้งโลกเนี่ยเยอะมากเดลต้าที่เราติดกันอยู่ทุกวันนี้ในประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยนะ
มากกว่า 90%
โอมิครอนเนี่ย
อืม
ไม่ได้แรงเท่ากับเดลต้านะข้อมูลเบื้องต้นนะ
ค่ะ
ทีนี้ อัตราการติดมันเยอะนะฟังดูนะติดง่ายนะเพราะมันกลายพันธุ์เยอะแล้วก็ติดเยอะ
อืม ค่ะ
ฟังดูแอฟริกาใต้เนี่ยตอนนี้มีคนติดเป็นหลักหมื่นนะ
ค่ะ
ถ้ามันติดเยอะ แต่มันไม่แรง
อืม
ดีกว่าแรงแล้วติดเยอะไหม
<laughs> พี่หน่อมจะมองสองมุมใช่ไหม
ไอ้เดลต้าเนี่ยไอ้เดลต้าแรงไหม
แรง
ติดเยอะไหม
ก็เยอะนะ
ไอ้เดลต้าเนี่ยมันมายึดครองสายพันธุ์ G ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่หนอม
เมื่อก่อนเราเป็น G นะทั่วโลกเป็น G นะ
ค่ะ
G เจอเดลต้าที่แรงกว่ายึดครองหมดเพราะหนึ่งมันระบาดเร็วและก็แรงมันยึดครองแทนสายพันธุ์
อืม ค่ะ
G
อ่า
บัดนี้นะครับสายพันธุ์เดลต้ามันจะถูกยึดครองโดย โอไมครอน
ค่ะ
ซึ่งระบาดเร็ว
อืม
กว่าสายพันธุ์เดลต้าแต่ไม่แรงไหม
ณตอนนี้นะณตอนนี้
แต่ไม่แรงไหม
อ่า
เพราะงั้นผมก็เลยมองว่าถ้ามันระบาดเร็วและไม่แรงก็มันระบาดไปเถอะให้มันแทนเดลต้าเพราะเดลต้ามันแรงและมันตายเยอะ
ค่ะ เหมือนที่คุณหมอยงบอกนะพี่หนอมว่าสายพันธุ์ก่อนหน้านี้ที่เรามาตอนนี้คือเดลต้ามันมาแซงใช่ไหมมันก็เข้ามาแทนที่นะคะระบาดมากแล้วก็ทั่วโลกเลยแต่ตอนนี้เรากำลังจับตาว่าโอมิครอนหรือว่าโอไมครอนเนี่ยแหละค่ะมันจะยังไงต่อมันจะแทนเดลต้าไหมถ้าแทนเดลต้าแล้วอาการไม่รุนแรงในมุมนึงก็อาจจะดี
ครับ ใช่ คุณหมอยงบอกว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยทิศทางความการระบาดเร็วเนี่ยมันโอกาสมาแทนเดลต้าแน่นอน
อ่า
ผมก็บอกถ้ามันมาถ้าความคิดเราถ้ามันจะมาแทนเดลต้าเพราะมันระบาดแรงและแทนเดลระบาดเร็วและแทนเดลต้าผมว่ามันก็ดีกว่าเดลต้าระบาดเพราะเดลต้ามันทำให้คนมัน
ใช่
ไม่มีโรงพยาบาลเดินข้างถนนก็ล้มลงชักตายอ่ะใช่ปะ
อืม ณช่วงนั้นน่ะเนาะใช่ อันนี้ในมุมนะคะเราที่สะท้อนไปคุณผู้ชม
ผมก็ มองมุมมิติแบบนี้จะได้ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจนะสำคัญที่สุดก็คือฉีดวัคซีนใส่หน้ากากระยะห่างต้องมีป้องกันกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ ที่สำคัญ ล้างมือ นะคะอืม
เมื่อวานนี้เสียชีวิต33วันนี้ก็33เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เหมือนเดิมครับผู้ที่เสียชีวิตก็เป็นผู้สูงอายุกับคนที่มีโรคประจำตัวรวมกัน
อืม
85% เสียชีวิตอยู่ในกรุงเทพ3อยู่ในพื้นที่ภาคกลางนี่6นะครับอยู่ทางอีสาน5อยู่เชียงใหม่6รายจังหวัดเดียวเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ทางใต้รวมกัน10กาญจนบุรีชลบุรีราชบุรีรวมกัน
อืม
3แล้วก็ที่เสียชีวิตเนี่ย33รายเนี่ยอาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงระบาด15ราย
ค่ะ
มีอาชีพเสี่ยง1รายใกล้ชิดกับคนใกล้ชิดติดเชื้อจากคนใกล้ชิดและตายเนี่ย17ราย ติดจากคนรู้จัก16รายและก็ในครอบครัวอีก1 นะนี่คือที่ทำให้ติดและเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็จำนวนผู้ติดเชื้อแยกเป็นตามภาคนะ
ภาคกลางก่อนเลยนะคะ
ให้ดูเร็วๆเอาก็แล้วกันนะครับดูตัวเลขต่ำสุดอยู่จังหวัดไหนน้องจิมมี่
เร็วๆต่ำสุดนี่น่าจะสุโขทัยค่ะพี่หนอม3คนค่ะสุโขทัยแล้วก็อ่างทอง 4
สุโขทัย 3 อ่างทอง 4นะน้อยๆนะแล้วก็ชัยนาท9พิจิตร6นะ
จ้า อืม ค่ะ
มากสุดก็กรุงเทพ778นะ778นะครับ
สมุทรปราการน่าจะอันดับ2นะ140ค่ะ
อยุธยา37ลพบุรี
อืม
52สุพรรณบุรี38นอกนั้นก็
เฉลี่ยกันเนาะ
นะเฉลี่ยกันไป22
ค่ะ
21นะครับ34 นนทบุรีปทุม46นะครับ
อืม ค่ะเรือนจำก็198ค่ะ
ภาคตะวันออกก็หนักสุดก็ชลบุรีเหมือนเดิมนะ139ปราจีน62ระยอง79สระแก้ว24จันทบุรี48ฉะเชิงเทรา50นะครับแล้วก็ตราด 23ภาคเหนือ
ค่ะ อืม เชียงใหม่
เชียงใหม่
208 รายเลยนะคะ
ครับแม่ฮ่องสอน78ลำพูน98นะครับแล้วก็เชียงราย31น่านแค่เพียง1ราย
อุตรดิตถ์นี้7นะคะ
แล้วก็แพร่8ราย
ค่ะ
นะภาคอีสานครับ
ภาคอีสานกาฬสินธุ์หานะคะแต่จังหวัดที่หลายนี่ก็คือขอนแก่นนะคะขอนแก่น102ค่ะ ที่ไม่มีเลยนครพนมนะคะ 0ค่ะอันนี้สุดยอดเลยนะคะอุบลก็50ยังสูงอยู่อุดรนะคะ53ค่ะ101
ครับ
18เลย8นะคะสกลนครก็ต่ำนะคะ3รายค่ะหนองคาย4ค่ะส่วนจังหวัดอื่นๆเฉลี่ยกันไปนะคะ แล้วทางภาคใต้ค่ะพี่ถนอม
ครับ
ภาคใต้เนี่ยนครศรีธรรมราชนะคะ329รายค่ะน่าจะสูงที่สุดของภาคใต้
นครยังสูงอยู่ครับ
สงขลา302ค่ะ
ครับ
แล้วก็สุราษฎร์ธานี196ค่ะ
นี่ทางใต้นะครับแล้วก็ไปดู10อันดับก็กรุงเทพ778นครศรีธรรมราช 329สงขลา302เชียงใหม่208สุราษฎร์ธานี196สมุทรปราการ140ชลบุรี139ปัตตานี138ประจวบ133 ขอนแก่น102และยะลา102ราย
นี่เป็นข้อมูล ค่ะ ค่ะ เท่ากันนะคะ